หัวหน้าหมูมึงเดินแบบชิลมากอะ
<laughs>
เอาละเด็กๆเดินตามฐานที่อาจารย์จัดไว้วางไว้ให้นะฮะเดินตามทางกันเลยระวังหลงกันนะจ๊ะโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยคิดด้วย
เฮ้ย
กูว่ากูหลงแล้วว่ะ
เออกูก็หลงไอ้เหี้ยท่านหัวหน้าหมูฉันฉันคิดว่าเขาเขาน่าจะกำลังรอความช่วยเหลือจากเราอยู่
ใช่ไหมกูกูกูรอพวกมึงมานานแล้วเนี่ย <laughs> ลาก่อนทุกคน
คือกำลังจะบอกว่า F แล้วกด looking เลื่อนมาจะมีเข็มทิศบอกอยู่ว่ามึงอยู่ทิศไหน
แม่งเอ้ย
ท่านหัวหน้าหมูเราเพิ่งจะรู้วิธีการใช้เข็มทิศเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า ภารกิจของเราล้มเหลวท่านหัวหน้าหมูเขาเขาตายหาไปเรียบร้อยแล้ว
กูใกล้ถึงพวกมึงละ
กูกำลังขึ้นไปเอ็นอ่ะเห็นไอ้เก่งแล้วเก่งหันหันดูดี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเชียเอ้ยมีเข็มทิศก็ไม่บอก
เออเราจะใช้สมาร์ทวอทในการดูแค่ค่าสุขภาพอย่างเดียวไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้หรือว่าพวกกูโง่อะมูชูนี่สามารถที่จะพาพวกเรารอดชีวิตไปจากป่าเฮียนี้ได้อย่างแน่นอนหัวหน้าหมู
ใช่
เยอะเฮ้ยไม่ใช่
ผมคิดว่าเราเราต้องผ่านจากที่นี่ไปให้ได้นะไม่งั้นพวกเราจะตายหากันหมดอีกรอบหนึ่ง
กูหลอนว่ะ
กูว่าเราไปทางนั้นน่าจะเป็นทางที่ผิดกูว่าเดินหันหลังกลับไปดีกว่าไหม
อืมใช่ไหม
มันมันยากกว่า The Forest มากเลย
My God
กูหลอนว่ะ
อะทำไมอ่ะ
มีคนกระซิบข้างหู
ใครเคยซิปวะค่าสมองฉันก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสารยำมาก
หรือหรือหรือเรา หรือเราต้องกลับหลังแล้วเดินขึ้นข้างบนวะเอ้ยตรงนี้ไงแม่น้ำนี่ไงแม่น้ำ
แถวนี้
โอ้พระเจ้าเราเจอ
มะพร้าวมะพร้าว
เราเรา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรมันมันอยู่กันนะ
นี่ไงเราเจอแหล่งน้ำแล้ว
เฮ้ยตัวนิ่มตัวนิ่ม
กินได้ไหมน้ำ นี่ไงดื่มน้ำได้เฮีย
กินได้นี่ไงดื่มได้
โอ้เจ้าเราเจอโอเอซิสอันสุดจะกระจอยลอยแคมป์แบบคลาสสิกคือพวกมึงจะนอนกันตรงนี้จริงเหรอใครสร้างเนี่ยฮะเราล้างตัวในกรณีอะไรอะ
เขาบอกไง
เออกูรู้
เข้าใจว่า
ไม่กูต้องการเหตุผลมากกว่านั้นว่าคือมันคือเกมกูรู้ว่าสกปรกมันล้างตัวแหละ
เอาสุขภาพเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ มึงเหมือนคนอย่ามึงเหมือนคนป่าไงมึงเออเป็นผู้มีอารยธรรมยังไงเหรอ
อ๋อ ทำให้ค่าสมองของเราดีขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวท่านท่านท่านหัวหน้าเรายังไม่ได้กระตอบเลยท่านหัวหน้า
อ้าว
ไม่ไหวแล้วกูงีบก่อน
เฮ้ยคนป่า
เจอโอ้ปัญหาเยอะจังวะสัตว์เลย
เฮ้ยเอ้ย มาดิมาดิ
มาเดี๋ยวกู
เฮ้ยมัน
กลัว
เกิดกัน
บัฟอ่ะมันมันเรียกใครอ่ะมันบัฟใครอ่ะ
ที่ไหน
เฮ้ยระวังระวัง
กลัวที่ไหนคนต่อยไหม
ยับยับอืม
เออ
อ๋อเฮ้ยนอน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 
เออเดี๋ยวเพื่อน
ไอ้เชี่ยใครกระซิบเนี่ย
เอา
เอาหัวหน้าหมูตาย
ไปเลย ไปได้หมดไป
หัวหน้าหมู
หัวหน้าหมูตายเหี้ยจิต
ไม่โอ้พระเจ้ามีคนกระซิบฉันเออสมองกูเหลือศูนย์พระเจ้ามีคนป่าวิ่งมาเออ
โอ้
กูตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจิตร้อนไอ้ตาตายหากันเยอะจังไอ้เหี้ย
ภารกิจใหม่ของเราได้ผุดขึ้นมาอีกแล้วตามหาโจโจ๊กเกอร์จะเจอเห็ดไม่ทราบชื่อกับกิ่งไม้ ฉันคิดว่านั่นน่าจะเป็นของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
ไปเจอมึงแล้วเพื่อน
เซ ที่ ดับเบิลยู สี่สิบหก แล้วตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปหานาย
ไม่ใช่เหี้ยอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย
ตะกี้รู้สึกว่ามีคนร้องอึหนึ่งทีคือโดนใครโดนอะไร
เฮ้ย เหี้ย
บัตรซบเอ้ยฉันกลับมาแล้ว
กูหลอนไอ้เหี้ย
โจ๊กลงมาโจ๊กลงมาช่วยแล้วแต่เดี๋ยวกูหยิบมะพร้าวไป
มัน มันตะโกนใส่กูอะมันมันมันจะเอากูไปอยู่กับมันด้วยอะ
<laughs> มันดูมันดูแบบหลอนแดกมากเลย
ผมไม่ชอบ
เอ้าแล้วปืนขึ้นได้ไงวะเนี่ยตัวเหี้ยอะไรกัดเนี่ย
<laughs> หัวหน้าหมูโดนตัวเหี้ยอะไรกัดทุกคนทราบหรือไม่ ท่านหัวหน้าหมูรู้สึกว่าเลือดของนายนี่มันเหลือน้อยเกินไป
อ๋อ เซฟ
เอ้าม่วง
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยหัวหน้าหมูไอ้กูกำลังประดิษฐ์ไว้แต่กูประดิษฐ์อะไรออกมาวะสว่านมือนี่ไงโอ้โหตายแล้วใช้มาทุกท่านท่านสมาชิกคนชอบเดินป่าผมจะทำการก่ออารยธรรมที่ทุกท่านต้องการมากที่สุดหมุนยังไงวะไฟมันมาแล้วเออฉันสามารถที่จะประดิษฐ์
หายเอ้ย
เอาดู
อารยธรรม โอ้พระเจ้าฉันฉันกำลังจะจุดไฟโอ้พวกเราได้อารยธรรมมาแล้ว
โอ้ ย โอ้โอ้
พวกพวกพวกเราพวกเรารอดแล้วพวกเรารอดตายแล้วท่านหัวหน้าหมูท่านควรจะลุกขึ้นมาดูอารยธรรมของเราที่อุตส่าห์จุดไฟเอ่อถ้าท่านไม่ลุกขึ้นมาหัวหัวของท่านจะสุกเอานะ
my god
<laughs>
<laughs> แล้วดูไงอ๋อนี่มีเวลาบอกด้วยว่าเนื้อมันดิบหรือยังหรือว่าเป็นแบบแรมีเดียมอะไรพวกนั้น
ด้วยกันนะครับ
เฮียเฮ้ยไอไอเก่ง
เอ้ยเก่
กูหลอนแล้ว
ง
กูหลอนแล้วเฮียเก่งแดงแป๊ดเลยสัส
เพื่อน นกแก้ว <laughs> ท่านท่านผู้นำเออคือ คือมึงต้องชำแหละก่อน
ไม่กูจะกินทั้งปีกเลยกินทั้งขนมัน
<laughs> ใจเย็น
กินได้กด
เราต้องคลิกขวาแล้วเก็บมันก่อนถึงจะได้เนื้อมา
เดี๋ยวก่อนนะฝน โอ้ยเฮียมด
หืม
หนองปูดๆเลยอ่ะหรือมันหรือมันอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่หนองเหรอหรือว่าหนองวะบัดซบเอ้ยกูกำลังจะตายเพราะกูมีหนองอยู่ที่แขนอย่างนั้นเหรอ
เพิ่มเพิ่มไฟดับ
<laughs> อุตส่าห์ย่องเข้าไปแล้วนะเนี่ย
เอาทุกคน
<laughs>
ทุกคนตายหมดเลยแล้วอย่าเพิ่งกดเกิดไปแล้วเราเกิดพร้อมกันไอ้เหี้ย
กูกดไปแล้วอะ
มันจะได้ไม่หลอน
ไม่โจ
พวกนายมันตายพวกนายจะไม่หลอน โจ๊กตายอีกแล้วโจ๊กสมองกูลดอีกแล้ว
<laughs>